ด้วยนะครับตอนนี้ต่อไปขอเสียงหมู่ที่สี่หน่อยครับ โอ้โหตอนนี้หมู่ที่สี่
ต่อไปหมู่ที่ห้าค่ะ
ตามมาติดๆด้วยหมู่ที่หกครับ
และหมู่ที่แปดค่ะ
หมู่ที่เก้าครับ
หมู่ที่สิบค่ะ
โอ้ตอนนี้กรรมการหนักใจมากๆเลยนะครับ
ตามไปด้วยหมู่ที่สิบเอ็ดค่ะครูบอลหมู่ที่สิบเอ็ดค่ะ
และสุดท้ายครับหมู่ที่สิบสองครับ
ทุกหมู่ยังอยู่ครบนะคะ ตอนนี้คนที่เข้ารอบ
อ่าบัตรนี้นะครับก็เป็น พร้อมพร้อมหรือยังครับชน
ขวัญใจประชาชนยังค่ะครูบอลเราจะเอาเข้ารอบห้าคนแรกก่อนนะคะ
อ๋อครับครับครับ
เข้ารอบห้าคนแรกหมายเลข หมายเลขอะไรคะ หมายเลขสองค่ะ ก้าวไปข้างหน้าสองก้าวเลยนะคะขอเสียงปรบมือให้กับนางนพมาศของเราค่ะ
และหมายเลขต่อไปนะครับที่จะเข้ารอบเป็นท่านที่สองได้แก่หมายเลข หมายเลข เป็นผู้หญิงครับหมายเลขสามครับ
ตามไปด้วยหมายเลขต่อไปค่ะ หมายเลขอะไรคะ
หมายเลขอะไรดีครับ หมายเลข
หมายเลขห้าค่ะ
ต่อไปนะครับจะเป็นท่านที่สี่
อะไรคะ
หมายเลขเก้าครับ
และต่อไปท่านสุดท้ายของเราในค่ำคืนนี้นะคะที่เข้ารอบนะคะหมายเลข
และหมายเลข หมายเลขสิบเอ็ดครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งห้าหมายเลขด้วยครับ
อ่าเราก็ได้ผู้เข้ารอบห้าคนของเราแล้วนะคะต่อไปจะเป็นการห้าคนที่เข้ารอบของเรานะคะ เดี๋ยวครูบอลอยู่ด้านนู้นเลยนะคะ เลขสองเลยนะคะเพื่อ อ่าเลือกซองคำถามขึ้นมานะคะ
หมายเลขสองพร้อมไหมครับ อ่าเชิญเลือกสองคำถามได้เลยครับ
ขออนุญ แกะซองคำถามนะคะ คำถามออกมาแล้วนะคะสำหรับหมายเลขสองนะคะ คุณคิดว่าวันลอยกระทงมีความสำคัญอย่างไรบ้าง ฟังอีกครั้งนะคะ คุณคิดว่าวันลอยกระทงมีความสำคัญอย่างไรบ้าง เชิญตอบคำถามค่ะ
ดิฉันขอตอบคำถามนะคะ ประเพณีลอยกระทงนะคะ สืบสานมาจาก สมัยโบราณนะคะ ว่าไทยค่ะเริ่มมีการเล่นเผาเทียนเล่นไฟค่ะแล้วก็ มาสู่ ปัจจุบันค่ะ ตำนานของประเพณีลอยกระทงนะคะคือ มี ผู้หญิงคือ เอาดอกบัวไปถวายพระพุทธเจ้าค่ะ ก็คือถือว่าเป็นการเคารพสักการะมาจนถึงสมัยปัจจุบันแล้วประเพณีลอยกระทงนะคะก็เป็นประเพณีที่ว่าสืบสานวัฒนธรรม มาตั้งแต่ สมัยสุโขทัยมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะแล้วก็ทำให้เรารู้ว่าประเพณีลอยกระทงนะคะ ก็จะทำให้เราเป็นการขอขมาพระแม่คงคาค่ะว่าเราได้อ่าได้อาบได้ดื่มได้กินน้ำหรือ ทำการเรา อธิษฐานเรื่องว่าให้เรา โรคภัยไข้เจ็บให้ไปกับพระแม่คงคาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณสำหรับคำตอบของหมายเลขสองของเรานะคะ ต่อไปนะคะครูบอลคะขอซองคำถามค่ะ ครูบอลคะขอซองคำถามค่ะต่อไปหมายเลขสามนะคะ เลือกซองคำถามเลยค่ะ การอนุรักษ์ประเพณีลอยกระทงของไทยได้อย่างไรบ้าง ฟังอีกครั้งนะคะ คุณจะมีส่วนช่วยในการอนุรักษ์ประเพณีลอยกระทงของไทยได้อย่างไรบ้างขอเชิญตอบคำถามค่ะ
ขอบคุณคณะกรรมการนะคะ มีส่วนช่วยเหลือคือ พูดและปฏิบัติ และบอกกล่าวเยาวชนทุกท่าน ให้สืบสานวัฒนธรรมไทย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ต้องอยู่ในหัวใจคนไทยอยู่แล้วเพราะมีมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ ต่อไปค่ะครูบอล ครูบอลคะหมายเลขต่อไปค่ะ ขอสวัสดีนะคะ คำถามออกมาแล้วนะคะ พร้อมนะคะ หากคุณเป็นอาสาสมัครหรือจิตอาสา คุณมีความคิดเห็นและมีส่วนร่วมในการช่วยเหลืออย่างไรบ้าง ฟังอีกครั้งนะคะ หากคุณเป็นอาสาสมัครหรือจิตอาสา คุณมีความคิดเห็นและมีส่วนร่วมในการช่วยเหลืออย่างไรบ้าง เชิญตอบคำถามค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ถ้าเกิดเราเป็นจิตอาสาหรือไม่จิตอาสาก็ตามนะคะ การที่เราจะอนุรักษ์น้ำหรือว่า สืบสานวัฒนธรรมไทยเกี่ยวกับการลอยกระทงนะคะ ยังไงเราก็ต้องใช้น้ำใช่ไหมคะ เอ่อ ขอความร่วมมือดีกว่าเนาะว่าให้เราช่วยกัน ไม่ทิ้งขยะทิ้งมูลขยะมูลฝอยลงน้ำช่วยกัน เก็บขยะรอบๆที่เรา เอ่อได้ลอยกระทงกันในวันนี้นะคะ เพื่อที่จะสถานที่ของเราจะได้สะอาดร่มรื่นแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวต่อไปค่ะ
ค่ะขอบคุณสำหรับคำตอบของหมายเลขห้าของเรานะคะ ต่อไปหมายเลขเก้านะคะ ขอเชิญเลือกสองคำถามค่ะ พร้อมนะคะ ถ้าคุณได้เป็นนางนพมาศคุณจะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวตำบลท่าปลาในด้านใด และให้คำแนะนำสินค้าผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อขององค์ของตำบลท่าปลาอย่างน้อยสามข้อ ฟังอีกครั้งนะคะ ถ้าคุณได้เป็นนางนพมาศคุณจะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวตำบลท่าปลาในด้านใด และให้คำแนะนำสินค้าผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อของตำบลท่าปลาอย่างน้อยสามข้อ ขอเชิญตอบคำถามค่ะ
ค่ะขอบขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ อ่าใน ในการพัฒนา อ่าแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอท่าปลานี้นะคะดิฉันขอแนะนำเกี่ยวกับด้านสิ่งแวดล้อมค่ะ เนื่องจากอำเภอท่าปลามีสภาพแวดล้อมที่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ แล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย เช่น ห้วยน้ำลีค่ะ ซึ่งเป็นโครงการของใน ในพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ในการที่จะ สร้างเขื่อน เพื่อให้ พี่น้องชาว ประชาชนเนี่ยนะคะ มีน้ำกินน้ำใช้ แล้วเป็นส่วนหนึ่งบนเนื่องจากมีน้ำ ค่ะ และผลิตภัณฑ์ที่จะ นำเสนอก็ เช่น อของตำบลท่าปลาของเราก็จะมีขึ้นชื่อเรื่องปลาใช่ไหมคะ ก็จะแนะนำเกี่ยวกับหนึ่งก็คือเรื่องปลาสองมะม่วงหิมพานต์นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปของอำเภอท่าปลาที่มีชื่อเสียงไป โด่งดังเช่นกันค่ะ และอันที่สามก็จะเป็น เครื่องจักสาน เนื่องจากบางตำบล มีการผลิตเครื่องจักสานในพื้นที่ก็อยากจะให้แต่ละพื้นที่มีการนำเสนอเพื่อเป็นสินค้าโอท็อปของตำบลเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณสำหรับคำตอบของหมายเลขเก้านะคะต่อไปท่านสุดท้ายนะคะคงไม่ต้องเลือกแล้วใช่ไหมคะขออนุญาตขยับเข้าไปใกล้นิดนึงเพราะว่าเสียง ค่ะ ขออนุญาต ฉีกซองคำถามเลยนะคะ พร้อมไหมคะ ตามวิสัยทัศน์การพัฒนาตำบลท่าปลาชุมชนเข้มแข็งร่วมแรงพัฒนาผสมผสานปัญญานำพาอาชีพคุณภาพชีวิตดี
ลบ
วิถีพอเพียง
สรุปสองสามสี่ทดสอบหนึ่งสอง
คำถามก็คือว่าคุณจะมีวิธีการพัฒนาตำบลที่สามารถทำให้บุคคลทั่วไปได้รู้จักตำบลท่าปลาอย่างแพร่หลายได้อย่างไรนะคะฟังอีกรอบนะคะ คุณจะมีวิธีการพัฒนาตำบลที่สามารถทำให้บุคคลทั่วไปได้รู้จักตำบลท่าปลาอย่างแพร่หลายได้อย่างไรบ้างขอเชิญตอบคำถามค่ะ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับชุดคำถามนะคะ การพัฒนาของ ในในความคิดของตัวดิฉันเองนะคะ ที่จะพัฒนาท่าปลาให้รู้จักกันอย่างแพร่หลายคือ เราควรที่จะ นำวัฒนธรรมของคนท่าปลาค่ะ ขึ้นเข้าไปสู่ใน เมืองในแบบข้าราชการ เวลามีงานมีงานมีอะไรต่างๆ เราก็ขอให้อยากอยากอยากให้เราเอาวัฒนธรรมของเราเนี่ยขึ้นไปโชว์ อย่างเช่น วัฒนธรรม ผีตลก วัฒนธรรม ตาลก๋วยสลากอะไรอย่างนี้นะคะ เหมือนกับอยากให้ทุกคนเป็นปากเสียงกันให้มาก ๆนะคะ ให้พูดต่อๆกันไป ให้ติดหูว่า ณเดือนนั้น ณปีนั้นจะมีเทศกาลนั้นๆ เพื่อให้คนต่างถิ่นได้ติดหูและคุ้นหูกันกับวัฒนธรรมของคนท่าปลาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะเลขสิบเอ็ดของเรานะคะ เป็นไงคะฟังการตอบคำถามของทั้งห้าท่านของเราไปแล้วนะคะรู้สึกว่าทุกท่านจะตอบได้ค่อนข้างดีมากเลยนะคะ
กิน กินกันไม่ลงเลยนะครับตอนนี้
ค่ะ
และ ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการมอบพวงมาลัยเป็นรอบสุดท้ายนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้มอบพวงมาลัยให้กับสาวงามอีกทั้งห้าท่านขอกราบเรียนเชิญณตอนนี้เลยนะครับ
เพื่อคว้าตำแหน่งขวัญ